คันนี้มันเป็นรถอเนกประสงค์ค่ะ ทางลูกค้านะคะแจ้งว่าเขาจะเอาไปไว้ใส่ เพื่อใส่รถ เอ่อ รถตัดหญ้านะคะ เออ ตัวนี้ก็อยู่ขั้นตอนทำสีรองพื้นเสร็จแล้วเนาะ เก็บรายละเอียด รอพ่นสีจริง ก็พ่นบางส่วนแล้วค่ะ สีจริง รถคันนี้มันจะเป็นสีน้ำเงิน น้ำเงินอมฟ้า ทางลูกค้าก็ไม่ได้ระบุดอกว่าจะเอาสีอะไร แล้วก็เก็บกาวเก็บอะไรให้เรียบร้อย ยิงซิลิโคน ให้เรียบร้อยหมดทุกอย่างเลยนะคะ นี่ก็ทำสีเสร็จแล้วค่ะ รอประกอบล้อเขา ล้อมันก็จะเหมือนล้อรถไถน้ำนะคะ ลูกค้าต้องการแบบนั้น เพราะว่ามันจะได้ใสแบบ ได้ไปเร็วๆนะคะ หน้าตามันก็เหมือน รถไถนะคะ รถไถเดินตาม แต่ว่า ตัวนี้มันใช้เหล็ก ทั้งคันเลยนะคะ ก็ออกมาก็หน้าตาเป็นแบบนี้ มีประตูเปิดปิดด้วย พรุ่งนี้ลูกค้าก็จะมาเอาแล้วค่ะ ก็คือที่จ้างรถสไลด์มาเอาเลย ตอนนี้ใส่ล้อเสร็จแล้ว เตรียมลองใส่เดินตามดู ทั้งลากก็ได้แล้วก็เดินตามก็ได้ค่ะ รถไถคันนี้ ก็ใครสนใจก็ พิกัดอยู่ตรง อู่ปนพัฒน์กิจเจริญทรัพย์อยู่พิมายโคราชนะคะ รถคันนี้ ก็นี่ค่ะ เมื่อกี้ลากเอา นี่ก็เป็นสายเดินตาม ออกจากอู่สี ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ สวยงามเลย สนใจก็ทักได้เลยเด้อค่ะ